สวัสดีครับพวกผมคือรถไถซิ่งอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปใส่ปุ๋ยอ้อยครับผม นี่ครับปุ๋ยอ้อย เอามาหกสี่ลูกก่อน ใส่หมดแล้วค่อยไปเอาใหม่เจ็ดไร่เจ็ดไร่น่าจะประมาณ เจ็ดลูกหกเจ็ดลูกครับผมอ้อยใหญ่แล้วน่าจะไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่ พาชมข้างๆไร่ครับฝนไม่ตกฝนเพิ่งตกเมื่อคืนตกก็ตกไม่แรงหรอก ใส่ปุ๋ยไปน่าจะละลายดีครับ ครับบรรยากาศ บรรยากาศทางเข้าไร่ ตอนนี้ก็จะเป็นป่ามัน ป่ามันข้างๆไร่เรา ตอนนี้ ตอนนี้อ้อย อ้อยน่าจะเป็นตอ ตอสามครับผมอ้อยอ้อยตอสาม ในอ้อยตอสามแต่อ้อยเราเป็นอ้อยตอแรก ก็ พาชมไร่อ้อยไร่มันครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมอึ่งรถไถซิ่ง ช่วงนี้ก็ ดูอีแท็กไปก่อนอีแท็ก ผมเอาไร่พาไปดูว่า ไม่ได้มาเจอไร่ สองอาทิตย์แล้วจะเป็นยังไงฉีดยาไว้ ฉีดยาไว้ถึงแล้วถึงแล้วครับฉีดยาเผาไหม้ไว้อ้อยเรามันโตแล้วเราฉีดเผาไหม้เลย ตรงนี้เราตัดไปซ่อมเดี๋ยวเราจะตัดอีกพรุ่งนี้ ตรงนี้เราตัดไปซ่อมอีกแปลงแล้ว วันนี้ก็จะตัดอีกแถวหนึ่ง ตัดแถวหนึ่งเอาไปซ่อม เอาไปซ่อมครับผม เอ๊ะตัวนี้ทำไมมันตายวะ เพราะว่าเราตัดหมดนะมี แสดง มาจากไหนวะ ก็ประมาณนี้ครับผม อ้อย ดูครับกำลังขึ้นลำก็จะใส่ปุ๋ย ก็จะหว่านปุ๋ยใส่ปุ๋ยหว่านไปเลย สูตรผสม ผมอ้อย อ้อยปลูกเดือนสิบ เดือนสิบเอ็ด ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ก็จะเป็นสูตร สูตรนี่ สามสิบศูนย์ศูนย์ สามสิบศูนย์ศูนย์กับ อะไรนี่ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์หกสิบ ปุ๋ย ใส่อ้อยเร่งสวยเร่งงามอย่างเดียวเลย พาเดินชมไร่ก่อน โอ้ หญ้าก็ตายดีอยู่ครับผม อืมล่อง ห่างหน่อยครับผมเดินน่าจะเดินได้จะมุดใส่ยังไงนี่ หรือไปเอาเครื่องมาพ่นดีไหม ครับผม ครับผมเนี่ย ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอ้อย อ้อยเท่าแก่ พาเดินชมไร่ดูไร่ ขึ้นลำแล้วครับผม พร้อมที่จะขายได้ <laughs> ขายได้อยู่ครับพร้อมที่จะขายได้ ฝนก็ลงเม็ดตุบตับตุบตับอยู่ครับผม ตอนนี้อ้อยเท่าแก่มาฉีดยาไปแล้ว อ๋อฉีดยาแล้ว น่าจะฉีดแต่ขอบขอบ ปีแรกครับผมปีแรก เดี๋ยวเดี๋ยวตัดแล้วจะอัปเดตให้ดูอีกทีครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวใส่ปุ๋ยก่อนครับผม ตอนนี้อ้อยเล็กครับ ขึ้นลำแล้ว ช่วงนี้น่าจะเป็นอ้อยซ่อม อ้อยซ่อมช่วงปีใหม่ อ้อยซ่อม ปีใหม่ที่สงกรานต์นี่แหละจำไม่ได้น่าจะสงกรานต์ สูบน้ำใส่ โอ้หญ้าเยอะเท่าปะ ไม่รู้อ้อยหรือหญ้าจะได้กินปุ๋ยก่อนกัน ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ